สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับนุชนะคะ ศัลยกรรม รอบที่ผ่านมานะคะ มกราที่ผ่านมาเนาะ นุชได้ทำการศัลยกรรมนะคะ ตัดโหนก เหลาโหนก แล้วก็ขูดฟิลเลอร์นะ เริ่มจากไม่พอใจความสวยของตัวเองนะคะ คือความสวยน้อยเกินไป อยากให้ความสวยมากขึ้นกว่าเดิม ก็เลยทำการเนี่ยค่ะ ตัดโหนกเหลาโหนก เพราะเมื่อก่อนอ่ะต้องฉีดฟิลเลอร์ประจำเลย ฉีดฟิลเลอร์สามเดือนหกเดือนครั้งหนึ่ง คือฉีด คือเนาะความสวยนะเนาะมันต้องเติมมันต้องแต่งเนาะมันถึงจะสวยนะเนาะ ก็เลยเนี่ยไปทำมาแล้วทีเนี้ยหลายๆคนที่เขาไม่รู้ก็คือว่าสิ่งหนึ่งที่นุชจะบอกก็คือว่าปากข้างบนเนี่ยค่ะ มันจะชานะคะ มันจะชานะ มันจะชาจนไปถึงเนี่ยเพราะว่าแผลแผลมันจะมีแค่แผลนะคะ แผลนะตัดตัด ตัดโหนกนะ แผลจะมีแค่นี้ค่ะ เห็นไหมเหมือนปลายปากกาขีด แต่กดกดก็ยังมีความรู้สึกเจ็บๆอยู่นะ นิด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 นะคะ ไม่ได้เจ็บเยอะมากมาย ตอนนี้ศัลยกรรมได้เดือนกว่านะ เดือนกว่า แล้วทีนี้ ปากเนี่ยค่ะ เห็นไหม ยังขยับไม่ได้ กินก็ยังลำบากอยู่นะคะ ตอนนี้ก็เลยกิน เท่าที่กินได้นะคะ ก็จะบางคนก็จะได้ลดน้ำหนักไปในตัวเนาะ ทีนี้ ไม่ได้เสพติดศัลยกรรมนะคะ เพียงแต่ว่า พอเราได้ทำอย่างนึงมันก็จะไปอีกอย่างเห็นไหม พูดพูดเหมือนจะไม่ชัดใช่ไหมคะ ยังพูดไม่ชัดนะ ตอนนี้ยังพูดไม่ชัดนะคะ แล้วแผลอีกอย่างหนึ่งคือ นอกจากแผลตรงนี้นะ ลืมบอกไปว่าต้องมีมีแผลในปากด้วย ก็จะช่วงประมาณเนี้ยค่ะ ช่วงประมาณตรงนี้นะคะ ยาวไปถึงตรงนี้ แล้วความชัวไอความชาก็จะมีชาที่ปาก ก็พยายามออกกำลังกายปากหลังศัลยกรรมนะ ออกกำลังกายปากอย่างนี้นะคะ O E U อย่างเงี้ยค่ะ มีอยู่สามคำที่ต้องออกกำลังกายปากนะคะ เพื่อให้ความรู้สึกของเรากลับมาเร็วเนาะ แล้วทีเนี้ยนวด เนี่ยค่ะ ดึงขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะ ดึงขึ้นไป ดึงขึ้นไป เวลาทาครีมจะง่ายสุดนะคะ อันนี้คือแต่งหน้าแล้ว ก็เลยยังไม่ได้ทาครีม เอ่อ ไม่ใช่ หลังที่เราอาบน้ำแล้วทาครีมให้เราให้เรานวดหน้านะคะ นวดหน้าให้หน้ามันตึงให้หน้ามันมันขึ้นไปข้างบน เพราะว่าหลังศัลยกรรม หลังศัลยกรรม อ่าลดโหนกนะ จะบอกอย่างหนึ่งคือมันจะดังป๊อดแป๊ดตรงนี้ค่ะ ดัง มันจะดังเวลาเราทำอย่างเงี้ยค่ะ มันจะดัง เหมือนมีลมอยู่ข้างใน เหมือนมีลมอยู่ข้างในเนาะ ทีเนี้ย ถามว่าพอใจไหมให้สิบเต็มสิบ เพราะว่าหนึ่งเดือนนี่คือแบบว่า เออ ดูดีขึ้นมาเยอะอยู่นะ อือฮึ อือฮึดูดีขึ้นมาเยอะอยู่ค่ะ สำหรับตัวนุชนะ อือฮึสำหรับตัวนุช แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยคือนวดตรงนี้นะคะ นวดตรงนี้นะ นวดอย่างนี้นะ เนี่ยค่ะ ให้ความรู้สึกเรากลับมาได้เร็วที่สุดนะ ให้ความรู้สึกเรากลับมาได้เร็วที่สุด ความรู้สึกตอนแรกๆใช่ไหมที่ออกมาปากเราตรงเนี้ยจะเหมือนแบบ ยื่นขึ้นมาเยอะแล้วบวมขึ้นมาเยอะ ความบวมของมันอะมันจะบวมอยู่ตรงนี้ตอนที่บวมนะคะ ช่วงบวม ถ้าถามว่าเจ็บไหมจะเจ็บแค่หลัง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 ผ่าตัดชั่วโมงเอ่อชั่วโมงนึง แต่ว่าถ้าใครที่เขาไม่เคยศัลยกรรมเลย ถามว่าเจ็บไหม เจ็บค่ะ ไม่มีอะไรไม่เจ็บนะคะ หนึ่งมีดเข็ม เจ็บทั้งนั้นนะคะ ไม่มีอะไรไม่เจ็บนะ บอกไว้เลย แต่ว่าถามว่าระดับที่ทนได้ไหม ทนได้แน่นอน ถ้าผู้หญิงที่เคยผ่านการคลอดลูกมานะคะ ผ่านการคลอดลูกมา เดี๋ยวหลังจากนี้จะมาอัปเดตใหม่ว่า เขาบอกว่าปากเนี่ยค่ะจะกลับมาภายในสามเดือนหกเดือนนะ ความรู้สึกตรงนี้ค่ะ สามเดือนถึงหกเดือนถึงจะกลับมาเห็นไหม เวลาพูดอย่างเงี้ยก็จะเห็นแต่ฟันล่างก็จะไม่เห็นฟันบน ยิ้มก็ยังเหมือนกับยิ้ม แย่ๆอยู่เนาะ ยังยิ้มได้ไม่เต็มที่ แต่ยังไงจะทำรีวิวให้ค่ะ รีวิว หลังจากนี้ไปสามเดือนถึงหกเดือน ตอนนี้คือหนึ่งเดือนแล้วเนาะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะในการศัลยกรรมนะคะ ขอให้ทุกคนสวยขึ้น ปังขึ้น เฮงขึ้น รวยขึ้นทุกคนนะคะ สำหรับช่องมาดามนุชต้องไปแล้วค่ะ